สวัสดีครับแชมป์โลกครับ เราอยู่กับแชมป์โลกมวยไทยสมัครเล่นนะครับน็อตใหม่วอลราชา
ครับ
หน้าตามันหล่อขึ้นกว่าเดิมเลยนะ อ่ะเมื่อกี้ไปบอกว่าไปโรงเรียนมา
ครับ
ไปเอาเหรียญทองไปโชว์ที่โรงเรียนมา
ครับ
เรียนที่ไหนเนี่ย
เรียนราชวินิตบางแก้วครับ โรงเรียนครับ
ป ปไหนแล้วครับ
มหนึ่งครับ
อ๋อมหนึ่งก็อายุเท่าไหร่สิบสิบสาม
ครับ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นเป็นตัวแทนของโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว
ครับ
คือชิงแชมป์ประเทศไทยก่อน ได้แชมป์ประเทศไทยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ได้สิทธิ์ไปชิงแชมป์โลก
ใช่ครับ
แล้วล่าสุดเราก็ได้แชมป์โลกมาด้วย
ใช่ครับ
รุ่นกี่โลครับ
สามสิบสี่โลครับ
สามสิบสี่โล โอ้โห ชนะประเทศอะไรรอบชิงอะ
รัสเซียครับ
รัสเซีย ได้รางวัลเท่าไหร่ครับ
น่า หนึ่งแสนครับหนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาท
ครับ
ได้ได้ได้หรือยัง
ยังไม่ได้ครับ
รอก่อนแต่ว่าที่ได้มาตอนนี้ก็คือเหรียญทองเหรียญนี้โชว์หน่อยโชว์หน่อยชูหน่อย จูบหน่อยจูบโชว์หน่อย นี่ หล่อเลยนะฮะเป็นไงบ้างภูมิใจไหม
ภูมิใจครับ
นัดชิง ชนะรัสเซีย
ครับ
คะแนนเป็นไง
สามยก สิบ สิบ หมดเลยครับ
ยี่สามสิบต่อยี่สิบเจ็ด
ครับ
เป็นไงชกยากไหม แต่ว่ามันเห็นบอกว่าเขาต้องคุมน้ำหนักทุกวันเลยปะ
ยากครับ คุมครับ คุมน้ำหนักทุกวัน
เราชกทั้งหมดกี่ไฟต์กว่าจะได้เหรียญทอง
สามไฟต์ครับ
สามไฟต์ก็คือต้องชั่งน้ำหนักทุกวันเลย
ครับ
ต้องให้ได้สามสิบสี่สามสิบสี่ สามครั้ง
ครับแต่
โหนี่ไม่หิวข้าวไม่ไม่นี่หรอ
หิวครับ แต่ แต่ว่า สอง สองไฟต์แรกชนะบายหมดเลยครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาไม่มาชั่งน้ำหนักครับ น้ำหนักเกินครับ น้ำหนักเกิน
<laughs> อ๋อน้ำหนักเขาเกิน
ครับ
เออมันเป็นโชคดีของเราด้วยนะเพราะว่าเราตัวใหญ่แต่เราน้ำหนักน้อยถูกปะไปปล่อยกิโลครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็ สามสิบห้า แล้วครับ
โลเดียวเองคุมโลเดียวเอง
ใช่ครับ
อ๋อก็เป็นเป็นโชคดีด้วยแล้วก็ เรียกว่าเก่งบวกเฮงใช่ไหม
อืม
รัสรัสรัสเซียรอบชิง เตะสบายเลย
ไม่ ไม่สบายครับ โดนหมัดล้มเลยครับ
เหรอ
โดนจับขาแล้วโดนต่อยหมัดล้มเลยครับ
เหรอเอาแล้วยังไงชนะลูกไหนอ่ะ
ครับ ชนะ เอ่อ ออกอาวุธเยอะกว่าครับ
อ๋อโอเคก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยดังเลยที่โรงเรียนนี่ยืดเลยเดินเข้าไปโรงเรียนยืดเลยใช่ไหม เราสาวคิดไหม
<chuckles> ไม่มีครับอายครับ
ไม่มีเหรอ เอออะไรวะไม่ไม่ออกไปยืนแบบหน้าเสาธงแบบว่าโชว์เหรอ
ยืนครับ ออกยืนหน้าตรงครับ
โหสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเนาะ เป็นไงครูครูชื่นชมเลยไหม
ชื่นชมครับ แต่ว่า
เห็นบอกครูอะไรนะ
แต่ว่า แต่ต้องเรียนด้วยครับ แบบว่าให้ตั้งใจเรียนด้วยใช่ครับ
ต้องเรียนด้วยอย่าทิ้งการเรียนใช่ไหมล่าสุดครูมาค่ายละตามมาค่ายเลยครูมาทำไม
ใช่ครับ ใช่ ครูมาหาเสี่ยฟิวครับมา
มาหาหัวหน้าค่าย
ใช่ครับ
อ๋อมาถามสิว่าพฤติกรรมเป็นไงดื้อหรือเปล่าเกเรหรือเปล่าใช่ปะ
ครับ
แล้วเราเข้าเรียนมั้งหรือเปล่าเนี่ย
เข้าครับ เรียนออนไลน์ครับ
เรียนออนไลน์เหรอเอาเวลามีชกเวลาซ้อมหนักๆเนี่ยมีเคยขาดเรียนอะไรไหม
เคยครับ แต่ขอก่อนครับ
แล้วครู ครูเขารู้ใช่ไหมว่าเราไปต่อยมวย
รู้ครับ รู้ครับ
อ๋อ เกรดเฉลี่ยดีไหมที่โรงเรียน
เกรดเฉลี่ยเหรอครับ ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ยังไม่ออกอ๋อพ่อพ่อ
ออกออกออกแล้วครับ แต่ผมไม่ได้ดูครับ พ่อดูครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะหลังจากนี้ก็กลับมาต่อยมวยไทยเหมือนเดิม
ครับ
ใช่ไหมมีรายการหรือยังครับ
มีแล้วครับ
วันไหนอ่ะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ
ยี่สิบเจ็ดธันวานี้ที่ไหนครับ
ครับ ต่อยกับสแกเงินครับ
ที่ไหน
อ๋อ ชลบุรีครับ
อ๋อผลจางเหมือนเดิม
ครับ
สแกนเงินสิทธิ์อาจารย์เช้าสแกนเงินสิทธิ์เพชรลุกัน
ครับ
ที่ล่าสุดเพิ่งแพ้ยอดเพชรเอกใช่ไหม
ใช่ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไงบ้างเขาเก่งไหม
ยัง ยังไม่เคยต่อย ก็น่าจะเก่งครับ
เห็นเขาต่อยไหมล่าสุดกับยอดเพชรเอก
เห็นครับเห็นครับ เก่งครับ
เข่าแข็งแรงเลยนะเจอทรงนี้เป็นไงเรา
ก็ ต่อย ก็ต่อยตามทรงผมเลยครับ กับออกฝีมือเลยครับ
เรา ฝีมือเหมือนเดิม
ครับ
แต่เราน่าจะสูงกว่าเขานะ
น่าจะสูงกว่าครับ
อ๋อช่วงหลังต่อยมวยไทยชนะใครมาบ้างจำได้ไหม
ชนะโจโจ้เนี่ยครับ
โจโจ้เด่นรัตน์แล้วก่อนหน้านั้นนะ
ครับ ก่อนนั้นแพ้ แพ้ยอด เอ๊ะ แพ้โจโจ้ครับ
โจโจ้แล้วก็มาชนะโจโจ้
ครับ
โอ้นานแล้วนี่หลายเดือนแล้วนี่นะ
หลายเดือนแล้วครับ
อ๋อไม่ได้ต่อยมวยไทยนานหลายเดือนมาต่อยมวยไทยสองเล่น
ครับ
อ่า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 ก็แล้วมีอีกไหมเจอสแกนเงินแล้วเจอใครอีกไหมมีอีกไหม
ไม่มีครับ ไม่มี
ยังไม่มี
ครับ
อ่าก็ติดตามวันที่ยี่สิบเจ็ดนะอ่ามีติดตามน็อตใหม่ได้ช่องทางไหนบ้าง Facebook ชื่ออะไร
เฟซบุ๊กชื่อ น็อตใหม่ ว.อุรชา ครับ
ชื่อตามภาษาไทยเลย
ครับ
อ่าแล้วก็ซ้อมที่ค่ายมวยวอลราชา
ครับ
ปัจจุบันอายุสิบสามจากจังหวัด
สิบสามครับ สระแก้วครับ
สระแก้วเอาเห็นบอกพ่อเป็นคน
ขอนแก่น
ขอนแก่นแม่เป็นคน
สระแก้วครับ
อ๋อแต่ตอนนี้มาอยู่กรุงเทพ
ครับ
พ่อแม่มาเชียร์ไหม
มาครับ มาทุกไฟต์ครับ
ทุกไฟเลยเหรอล่าสุดที่ต่อยมวยไทยสมัครเล่นมาไหม
ไปไม่ได้ครับ เขาไม่ ไม่ไปครับ แต่เขาไม่ให้เข้า
เอาเหรอทำไมอ่ะ
ครับยืนได้ข้างรั้วครับ
เอาเหรอข้างรั้วก็ยังดีเอาฝากแฟนมวยติดตามผลงานหน่อยครับน็อตใหม่
ครับ ฝากเชียร์และฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอเค